มาสูงค่ะมาได้ค่ะติมันแนะนำคลิปตีเฮาลืมรหัสเฟซบุ๊กค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำใครที่ลืมรหัสนะคะ รหัส เฟซบุ๊ก ที่เข้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ซึ่งเราเป็นคนแรกที่ลืมไปแล้วค่ะ รหัส เฟซบุ๊ก ของเรา เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะคะ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เลยนะคะ
มาส่งค่ะมาแน่ติมาแนะนำคลิป ว่าลืมรหัสเฟซบุ๊กของเฮาเนาะที่เข้ากันด้วยดีแล้วไหน ไหนเฮาลืมรหัสเพจเฮาแล้วค่ะ ต้องไม่ใจค่ะเราเข้าได้อยู่ค่ะ เฮาก็มาตี Google Home เนาะมันจะมีเอ้ Google Home มันจะมี Google เนี่ย ไอ้ Google Email เนาะมันจะ Google นี่ค่ะ มันติดเป็น Google Home ค่ะ Google Home เฮากดเข้ากะ กดกดเข้ากะแล้วก็มันจะมีจุดจุดสามอันนี้ค่ะ เขากดกาแทงค่ะก็สามจุดจุดสามจุดมันจะมีจะไหนเนาะเขาก็มันจะเลื่อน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  การตั้งค่าค่ะเขาก็กดเข้ากาติการตั้งค่า อันนี้ค่ะเนาะมันจะมีจะไหนมา เขาก็เลื่อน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 จังหันให้ให้เป็นรหัสผ่านรหัสผ่านเขากดเข้ากาติรหัสผ่าน นี่เขาจะมีอันกูอันค่ะที่เขาเข้ากานะมีไว้ อีสังใกล้ๆจะไหนเฟซบุ๊กเขาลืมก็เขาก็กดจิ้มกับที่เฟซบุ๊ก นี่มันจะมีจะไหนคะเนาะ จะไหนคะ อันที่มีปัญหาเขาอยู่ค่ะก็กดกับที่ไหนเขาค่ะตัวเล็กมันเป็นสังไหนก็ กดเข้าไปค่ะ กดจะไหนขึ้นมามันโหลต้องไม่ใจค่ะมันโหลใส่สังนะรหัสหน้าจอเขาค่ะนายอย่าลืมค่ะเนาะรหัสหน้าจอเขา ใส่เข้ากะค่ะรหัสหน้าจอเขา นี่มันได้ออกมาเนาะมันก็ออกมาปัน เป็นรหัสของเฮาเยาค่ะ ถ้าใครถูกใจก็ใครฮู้ใครหันก็กดติดตามปัน ช่องน้องนนจิงตงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามไหมคะที่มันเนแทงเมียวหนึ่งค่ะ จำนำนำค่ะ